ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปมูมินแลนด์กันค่ะ มูมินแลนด์ตั้งอยู่ที่เกาะเชจูค่ะ เข้าไปกันเลย เข้ามาก็จะเจอกับช็อปมูมินกับที่ซื้อตั๋วค่ะ ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ มีร่ม แล้วก็มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยค่ะ มีหลายลายเลยนะ มีโคมไฟแล้วก็มีแก้วน้ำลายมูมินเยอะมากเลยค่ะ พวงกุญแจถาดรอง แต่ราคาไม่เบาเลยค่ะ เราเข้าด้วยการสแกน QR code ค่ะ มูมินตัวนี้จะตัวใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น artwork ค่ะ ใครชอบเรื่องราว story เกี่ยวกับมูมินต้องมาเลยค่ะที่นี่
Inside the Moomin house. ด้านหลังนะ Moomin family.
บ้านมูมินมี 3 ชั้นค่ะ ขึ้นเหนื่อยมากๆ ขึ้นมาถึงชั้น 3 ก็แทบจะเดินลงไม่ไหวแล้วค่ะ
เหนื่อยไหม
อันนี้เป็นเรื่องราว character เกี่ยวกับมูมินค่ะ เดินไปอ่านไปเพลินๆค่ะ ที่นี่โซนห้องถ่ายรูปค่อนข้างจะเยอะค่ะ ใครชอบถ่ายรูปที่นี่เหมาะเลยค่ะ จะมีโรงหนังของมูมินด้วยค่ะ ตอนที่มาก็เป็นช่วงโควิดค่ะ คนไม่ค่อยมีเลย ห้องนี้สำหรับวาดรูปค่ะ แต่เราจะไปถ่ายรูปแทนค่ะ อันนี้สามารถส่งรูปไปในกาเกาทอล์กได้ด้วยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ แค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ มันจะลิงก์กับกาเกาทอล์กเองค่ะ ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้เลยค่ะ
The view here. Just farming area.
안 무섭죠?
Oh.
อันนี้เป็นวิวตอนขึ้นไปชั้นดาดฟ้าของมูมินแลนด์ค่ะ ก็จะเห็นท้องฟ้าภูเขาแบบนี้เลยค่ะ
Press it, press the button.
เรามาต่อคาเฟ่มูมินค่ะ โล่งมากๆเลยค่ะ แทบไม่มีคนเลยค่ะ ช็อปในคาเฟ่มูมินจะมีของขายเยอะมากกว่าช็อปข้างหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนด้านนอกของมูมินแลนด์ค่ะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
구독 좋아요.